สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการเข้าสายไฟ แอร์ Gree นะครับ Inverter นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวรหัสจะเป็น จี ดับเบิลยู ซี สิบสอง เอ จี บี สอง นะครับ โอเคครับ เมนไฟนะครับ เมนไฟหลักจะเข้าที่คอยเย็นนะครับ ก็มี line neutral ground นะครับ ขนาดสายไฟเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูวงจรไฟนะครับ ถ้าดูจากตัวเขาจะมีแปะสติกเกอร์ไว้ที่ฝาครอบของ terminal นะครับ หนึ่งก็จะเป็น neutral นะครับ สองเป็น com out ก็คือ control นะครับ ส่วนสามก็จะเป็นเป็น line out นะครับ เป็นไลน์ถ้าดูจากตัวนี้ครับก็เป็นเนี่ยหนึ่งครับไลน์ครับ ไม่ไม่ใช่หนึ่ง neutral นะครับ สองตัวนี้เป็น control ครับ สามเป็นไลน์นะครับ เป็น L
เก้าอ่ะ
กาวก็ใส่ตรงนี้
อืม
ตัวนี้กาวครับ มีทั้งหมดที่วิ่งไปคอยล์ร้อนก็คือสี่เส้นนะครับ line neutral control ground เหมือนเดิม
เราจะใช้ วี ซี ที สี่คอเลยนะคะ
ครับ โอเค เดี๋ยวผมย้ำหางปลาก่อนนะครับถุงมือเงินล้าน มี เอฟ ซี เป็นห่วงเล็บนะครับ ตอนนี้ลอกเรียบร้อยแล้ว
หลุดแล้วเหรอ
หลุดแล้วแต่ก็ยังเหลือนิดนึง ประตูรถหนีบนะครับ ไม่ใช่แอร์หนีบ <laughs> ผิดพลาดนิดนึงใช้
ครีมย้ำตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ หนาแน่น
นี่หลุดนะแน่น
อืม
โดนมาหลายแบรนด์นะครับ มาจบที่แบรนด์ของ Japan นะครับเวลาย้ำ เวลาย้ำตัวคีมย้ำมันจะโอบรัดทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็บีบ บีบเข้าหากันทั้งสองด้านครับนี่ฮะ
อืม
ดูเล็บมือช่างนะ ฮะจะแน่นแน่นมาก ไม่ออก โอเคครับเรา ทำการเตรียมสายไฟแล้วก็ย้ำรอเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการต่อนะครับเข้ากับตัว บอร์ดคอยเย็นนะครับ terminal คอยเย็นนะครับ เราก็ไล่ตาม ลำดับเลยนะครับก็คือ หนึ่งก็คือ neutral นะครับ เขียนว่า N สองเป็น control นะครับ สองใช้เป็นสีดำนะครับให้มันตรงกันทั้งสามสีนะ ส่วนสามเป็นลาย ส่วนกาวก็เปลี่ยนมาใช้สี สีเทาแทนนะครับ จะได้มันเหมือนกัน นี่ครับ neutral control line
สายสายข้างบนนี่เขาเรียกอะไรเนี่ยตัวนี้พวกนี้ สายเข้าเหรอ
ใช่ อันนี้เป็น อันนี้เป็น ไฟ ไฟออก อันนี้ไฟออก ด้านออกนะครับไม่ใช่ด้านเข้า ด้านเข้าเขาจะเข้าทางคอยเย็น นี่ ไฟ main จะเข้าที่คอยเย็นฝั่งนี้
อืม
เสร็จแล้วก็จะย้อนออกมาเข้าตรงจุดรวมไฟ terminal ตัวนี้ฮะ
อืม
ก็คือ line control neutral ground เนี่ยเขาจะออกมาทางนี้หมด แล้วก็จ่ายไปที่คอยร้อน
อ๋อ
ไปตามคำสั่งที่เขาสั่งไปฮะ โอเคครับคอยเย็นก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูคอยร้อนนะครับ มาดูการเข้าไฟของฝั่งคอยร้อนนะครับ ก็ สี่เส้นนะครับจะมาจากทาง คอยเย็นนะครับ ก็คือ main main เขาเข้าที่คอยเย็นไปแล้วนะครับ แล้วก็จะวิ่งย้อนไปที่คอยร้อนอีกสี่เส้นนะครับ เราก็จะเข้าเข้าตามสัญลักษณ์นะครับ ก็คือหนึ่งก็เป็น neutral นะครับ สองเป็น control แล้วก็สามก็จะเป็นอ่าลายนะครับ อ่าเราก็จะมีกาวอีกเส้นหนึ่งนะครับ กาวเราก็จะฝังตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวย้ำหางปลานะครับ เดี๋ยวเรามา เข้าสายกันเลยนะครับ ขอยึดกาวก่อน อ่าเราไล่ตามสีแล้วนะครับ สีฟ้า เป็น neutral นะครับ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองเป็น control นะครับ ใช้สีดำ แล้วก็หมายเลขสามเป็น ลายนะครับ โอเค ก็จะครบนะครับ ก็จะมีกาวนะครับ neutral neutral หมายเลขหนึ่งนะครับ ดำ control หมายเลขสอง แล้วก็หมายเลขสามเป็นลายนะครับ โอเคนะครับ ครบทุกจุดนะครับ